นี่คือคุณน้องบึงบังครับ กำลังกินไส้กรอกกะว่าจะกินคนเดียวให้หมด วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อือฮึ
อือหือ เราจะไปไหนกันครับ
อืม
ไม่รู้ อ่ะ คุณพี่เปียนช่วยหน่อยครับ เราไปไหนครับ
ไปเที่ยวทะเล
ไม่รู้ ไปเที่ยวทะเล ไปไหนกันครับ ตลกอย่างเดียวครับ
มากกว่า ไปไม่ได้ดิ
กล้วยตากครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สอง ก็เอาไปทับ ให้แบนแล้วก็มาตากอีกแดดหนึ่ง ขั้นตอนที่สาม พลิกกลับด้านครับ อันนี้ขั้นตอนที่สี่ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ทานได้แล้ว ไข่ทอด
ไข่ทอดสดค่ะ ไปไหนคะ ไปไหนคะ ไม่รู้จัก
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ไปวัด
เขาเรียกอะไรอะลูก
ธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ
พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีอะไรนะ ภักดีประกาศ
ใช่มั้งเดา
สวยงามมากเลย
สวยป้าน้องบอกแล้วไม่เชื่อ
สวยงามมากๆเด็กๆไปแล้วลูก
กินน้ำล้างปากล้างหน้าเร็ว กินเสร็จแล้วมาล้างมือล้างปากก่อน ถึงยัง
ต่อให้ใส่
อ่ะพี่เพียรรู้ยังคะที่ไหน อ่านป้ายแล้ว เห็นป้ายด้านซ้ายมือไหมคะ
พระมหาธาตุเจดีย์
เจอป้ายยังคะลูก
ไม่เจอแล้ว
เจอแล้วอะไรคะ พระอะไรคะ
พระมหาธาตุเจดีย์
แล้วอะไรคะ พัก
ทักษีประกาศ
พักดีประกาศ สวยงามมาก อยู่บนเขาธงชัยใช่ไหมคะ บ้านกรูด พอใจกำลังเดินมาแล้วแต่เอาหมวกปิดหน้า
มาหลายรอบแล้วกันถ่ายรูปมุมเดิม
เหนื่อยไหมคะ
เหงื่อแตก เหงื่อหยดติ๊ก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 
เหงื่อหยด พอใจเดินมาแล้ว พอใจเห็นทางไหมพอใจ ไหน เหนื่อยไหม <laughs> ถึงแล้วค่ะ สวยงามพอใจพี่เพียร หันมาลูกเอ้าพอใจรองเท้าหลุด พอใจหันมาลูก ร้อนมากเลยเหรอคะ ไปลูกเดินต่อ
ตรงนี้ตรงนี้ มาอีกมาอีกมาอีก ตัวที่อังยืนอ่ะ
ภายในอุโบสถ ค่ะพอใจจัดการเลยลูกเพราะในนี้ไม่มีธูป ใหญ่มากเลยค่ะ แบ่งเป็นหลายระดับ นี่ด้านบนใช่ไหมคะ มองเห็นทะเล สวยงามมากๆเลย แต่บนนี้เย็นใช่ไหมคะบนนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หนูก็อย่าไปยืนที่มีแดดอะค่ะ เข้าไปดูด้านในไหมคะ
มีกี่นิ้วคะ หกนิ้ว
เออทำไมถึงพระถึงสร้างเป็นหกนิ้วเนาะ
คุณแหลมว่าเขา เกิน
เราไปทอดเสร็จแล้วนะครับเชิญตักบาตรประจำวันเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวใส่บาตรนะครับที่หน้านักเรียนอยู่โน้นจ้ะ